สวัสดีครับ นายปักษานะครับ ก็ ไม่ได้ ออกไปถ่ายนก หลายวันแล้ว วันนี้เลยตั้งใจว่าจะ ไป ดูแถว ตากอากาศบางปูนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ นี่ อีก5 นาทีเที่ยงนะครับ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับ เดี๋ยวไป ดูนะบรรยากาศของบางปู ที่เริ่มต้นของการดูนกของนายปักษาเองนะครับ ครับก็มาถึงแล้วนะครับ สถานตากอากาศบางปู ที่จอดรถจอดได้หลายคันนะครับมีหลังคาอย่างดีเลยครับตอนนี้ ครับตรงนี้คือวงเวียน สถานตากอากาศบางปูนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปตรงศูนย์ศึกษาธรรมชาติของกองทัพบกนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาจะได้ รู้ว่าจุดตรงไหนบ้างที่เขา ตรงนี้ก็คือศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกนะครับนี่คือสำนักงานนะฮะ ภายบริเวณก็จะมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย สามารถที่จะใช้บริการได้ ตรงบริเวณนี้ก็คือหลังที่ทำการนะครับ เมื่อก่อนนี้ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ พบเจอนกได้บ่อยนะครับ เพราะบริเวณนี้ จะมี กระถางน้ำนะฮะที่เขาทำไว้ให้นกลงมากินน้ำ แต่ตอนนี้ เนื่องจาก มีการก่อสร้าง นะครับ ห้องน้ำบริเวณด้านข้าง จุดนี้ก็เลย ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เนี่ยฮะ นี่ก็คือข้อห้ามต่างๆนะครับ ห้ามเปิดเสียงล่อนกห้ามให้อาหารนกนะฮะ ครับตรงนี้ก็คือทางเข้าที่จะเข้าไปใน พื้นที่ศึกษาธรรมชาติของกองทัพบกนะครับหรือนี่คือทางเข้าไปข้างในก็จะมี เรือนดูนกเรือนสกุลนานะครับก็มีบ่อนกข้างใน ก็จะมีพื้นที่นะครับ ให้เราได้เดินสำรวจเดินดูนก เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะครับ เข้ามาถึงจุดนี้นะครับก็ทางเข้ามาก็จะเจอสามแยกครับ ทางซ้าย ก็ จะไปเรือนสกุณานะครับ ส่วนทางขวาก็จะมีบ่อต้นไทรอยู่นะครับ บ่อนก ซึ่งทางที่อยู่บางปูก็ได้ทำไว้นะครับดูแล ให้นกมาแวะ เล่นน้ำกินน้ำนะครับ ทดแทนบ่อที่หลังที่ทำการนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ไปดูที่เรือนสกุณาก่อนนะครับ วันนี้ หลังจากที่ฝนตกมา แดดก็ค่อนข้างที่จะแรง แล้วก็อยากบอกอีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้ามาบางปู จะลืมติด ยากันยุงมาด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ยุงเยอะนะฮะ ถึงแล้วนะครับเรือนสกุณานะครับ ก็จะเป็น หอไว้สำหรับดูนกนะครับ นี่ฮะชื่อเรือนสกุณา วันนี้ค่อนข้างเงียบนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฤดูกาลของ นกอพยพ ช่วงกลางเดือนปลายจะค่อนไปทางปลายเดือนพฤษภาแล้วนะฮะ เรานกอพยพทั้งหลายก็ เดินทางกลับกัน อาจจะหมดแล้วนะฮะที่เหลืออยู่ก็ คงจะเป็นพวกนกประจำถิ่น นี่ครับภายในเรือนสกุณา จะเป็นเรือน2ชั้นนะครับ จะมีชั้นบนอีกนะฮะ เนี่ยนี่คือทางขึ้นไปชั้นบน นะก็นี่คือชั้นล่างนะครับ ก็จะมี ที่นั่งไว้สำหรับ ดูนกนะครับ นี่ก็คือนกที่สามารถพบเจอได้ที่บางปูนี่นะฮะ นี่ฮะหลายชนิด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนก ที่หากิน กับชายเลนบ้างนะฮะ หรือเป็นนกอพยพบ้างนะครับ บริเวณตรงนี้นะฮะ นี่ครับ บริเวณชั้นบนนะฮะ ก็บริเวณนี้นะครับเราจะ ไว้สำหรับส่องดูนก ชายเลนนะครับ หรือว่าพวกนกกระเต็นที่หากินอยู่ที่นี่นะครับ อย่างนกกระเต็นหัวดำนกกระเต็นน้อย ธรรมดาก็เจอที่นี่นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าช่วงที่มาเนี่ยเป็นช่วงของ ปลายฤดูการอพยพของนกอพยพแล้ว เพราะนั้นนกก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะ วันนี้ก็ เงียบนะฮะเงียบ มีนกไม่กี่ชนิดเอง
เออคนอีก4 องค์คุณทำมากี่ข้างหลังแหละ4 องค์ไม่ก็5 องค์
ครับก็วันนี้ ไม่ค่อยมีนกนะครับแล้วก็อากาศร้อนมากเลย ร้อนผมเดินไปที่เรือนสกุณาแล้วก็มานั่งที่ บ่อไทรงามนะครับ พักหนึ่งก็มีแต่นกกระติดขี้หมูนะครับลงมาเล่นน้ำ แล้วก็เดินออกมาตรงนี้ก็เป็น โซนที่ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติของกองทัพบกบางปูนะครับก็จะเป็นลานกิจกรรมนะ แล้วก็ข้างในนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงสะพานสุขตาให้ดูนะครับ ตรงสะพานสุขตาเนี่ยก็ถ้าเป็นฤดูอพยพของนกนางนวลก็จะเป็นที่ที่ทุกคนรู้จักดีนะครับก็คือนกนางนวลก็จะมา รอกิน อาหารจากนักท่องเที่ยวนะฮะ แล้วก็ ถ้าเป็นพวกนกชายเลนนก ที่หากินในทะเลครับก็จะมานั่งมายืนรอกันตรงนั้นนะครับ นี่คือ ทางเข้าสะพานสุขตานะครับ
Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love
วันนี้บางปูค่อนข้างที่จะเงียบนะครับเพราะว่านกนางนวล พระเอกของที่นี่ก็ เดินทางกลับไซบีเรียกันหมดแล้ว วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากนะฮะ และจะเห็นว่าจะมีรถ สองแถวพาเข้าไปจากบริเวณลานจอดรถเข้าไปข้างในข้างในก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ
Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize.
Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye. You to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel.
ครับวันนี้นายปักษาพาดูนกพามาดูบางปูในวันที่นกน้อยนะครับ ก็ไปช่วงที่ นกมานะครับอพยพมาในช่วงปลายปีครับก็จะคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่บางปูนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องนายปักษาพาดูนกนะครับหวังอย่างยิ่งว่าครับแล้วก็ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามพวกเราใน คลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye. You to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again.